น่ารักเหมือนกันนั่นแหล
ค่ะเว้ย
มัน
ะ
น่ารัก
ตอดเจ็บ
น่ารักจังเลย
ฝนนี่
ฝนจะมาแล้ว
ฝนจะมา
ยายจะใส่อะไร
ข้างในนั้นไข่หรือยังคะยาย
ฮะอันนั้นนะอันนั้นยังไม่ขาย
ข้างในใช่ มันฝั่งนู่นน่ะนะข้างในมีไหมทางนู่น
ไหน อันนู้นไม่มี
นี่มีแค่สองคอกนี้
อ๋อนี่บ้านเอาที่ห้างร้อยจะมือ
ทำไมอ่ะมีคนจองนี่
เดี๋ยว ที่มาตัดน้ำเลยเจ๊นะ
อุ้ยเห็นไข่มา
โอ้
เออบอกบ้านก็โทรปรับเออ
แล้ว ไข่มันเป็นสีขาวอย่างนี้เหรอยายจ๋า
เองจะอันตะโป้งมาอันนู้นอันนู้นรุมกรอยนู้นจนเนี้ยนู้นเงี้ยแต่เวียนจนโป้ง
มันหวงไข่
เมื่อเวียบางบางหนึ่งไหมนะ
จ้ามันบางๆมันไม่หนา
เออมันไม่นานะ อืม
ยายแกเลี้ยงทุกงวดของแก
เก่งมากเลย
เก่งนักเลย
แต่ไอตัวนั้นน่ะปองดีจนยายเนี่ยตัวนั้นน่ะปองดีเนี่ยเอาไข่ปองพนัง
เอา เอาเอาดูอันนี้ดูปองไหมดูอันนี้อันก่อนนี่
เอ
อันนั้นที่หลัง
อ อันนี้ยังไม่ทันได้ได้โอ้ปองอยู่คือกันอยู่พ่อเตือน
ยังไม่ได้ใส่ไข่
ไม่ได้ใส่ไข่เออ
เออ
ไหนไข่มัน
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกค่ะ
ยังไม่ออกลูกไข่มันเป็นก้อนๆนั่น
ไหน
นี่ เห็นไหม นู่นน่ะมันกองกันน่ะนะ
อ๋อ มันทำไมไข่มันเป็นกอง
เออมัน
มันมันเปียกๆไงลูกมันมีนั่นมันก็จะเข้าไปไข่
มันเมียงเริ่มบ้านแต่ว่าอานู่นตังเจริญเนาะเดี๋ยวเพราะตาเวียไหนกินหมดติ้งเลยเนาะ
เออกันจักแล้วยายเป็นคนพูดเนาะ
เออยายก็นึกว่าแต่มันจะนะ
เออไอ้ร้อยร้อยยี่สิบก็ได้เป็นไร เราไม่ได้ เราก็ขายปลีกเอา
บ้านตัวกระต่าย
เออ
เก็บไว้ขายปลีกเอาไม่ต้องส่งหรอกมันน้อย
เออนาง
มันมีน้อยเออ
เออมันมีน้อยนางเอาไปกิโลนึงนี่
จ้า
เออเอาไปฮะ
เออมันมี
ทำไมมันยั่ว
นึกว่าจะ
น้อย
เหี้ยเลย
เอาสองโล
ยายมันยั่วเหี้ยเลย
เออ
อันนี้นี่ทีหลังไม่ค่อยร้องหรอกยังไม่ขาย
เอาเอาสำนั้นก่อนยายเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด
อุ้ยยายมันออกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอยากได้สดๆไปเองแต่ว่าทำยังไงล่ะหนู
เออ เออ กูน่ะก็กูน่ะโลก็ห้ามมันทำนะ
เออมันแฟบยนนะ <laughs> แต่อันนี้หนาอยู่อันนี้หนา
ยายออก
อันนี้
อยู่
กลัว
ไม่นาคือกันเนี่ยนาง
เออเอ้ยจิ้งหรีดยาย
ที่มันกล้าเนาะ
นี่อู้เยอะแยะเลยฮะ
ยายของนี่ ยายจ๋าของนี่ยายเขาเพิ่งล่าง
ไหนเปิดให้ยายหน่อยยายเขาออก
เออ เอาไปให้ยายหน่อย
ยายจะออก
โอ้ขอบคุณนะคะ เจ้าอันเองนะเราตัวยายยวนยายยวนเอา
อืม อืม
เองโอ้ยสตางค์ก็ดิ้งเรื่อง
ยี่สนุกนะไข่ตังหนู